สวัสดีครับ อยู่กับช่องริวเบาๆนะครับ เอาอันนี้มาอยู่กับหน้างาน ดำกรีนครับ โอ้ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อีกนิดเดียวครับเซมิมยืนคุมงานครับ ให้เรามาหาแซมวิ่งหน่อยเด้อ เพราะรถไถดันดินจะเสร็จแล้วครับ เราก็ มากวน แซมวิ่งต่อ แซมวิ่งข้าวหลามซิ่งครับ เอาอีกแล้วครับ
เอา
เจ้าเมื่อวานเจ้าบอกทางขบอไปจากโล
2 โล
<laughs> โอ้ยสัตว์กับไปถึง4 โล โอ้โห
เอา
ซีรี่อีกรี่สตาร์ทเข็มไม่รถเข้าไป ขี่ออกมาจากบ่อมาหอดทางเขานี่
เดี๋ยวไปเขาว่าจากนั้นมาอันนี้4 โล
โอ้โอ้โมเมนสามสามสาม
หมดแล้ว เออ
มาหอดนี่4 โล
โอ้ยปวดหัวว่ะ
ห้า โอ้โควิดไปนี่โควิดไปนี่
โควิด
โอ้ปวดหัวเรื่องหยัง
อย่ามาไกลอย่ามาไกล
ปวดหัวเรื่องหยัง หืมหืม
โอ้ยปวดหัว
งานการบ่สร้างปวดหัวเลยโอ้
เฮ้ยเพื่อดูระดับอีก
ฮะ
ต้องนอนเบิ่งระดับอีกปวดหัวเลยว่ะ
อย่าว่าดอก
มึงเนี่ยระดับมันบ่ได้เนี่ย
เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
มองรอรถเนี่ย เห็นว่ามันสูงไงเนาะ
ยิทำไมมันต่ำ
เบิ่งว่ามองรอรถเสียมิมอ่ะ
อ๋อ
มันสูงบ่ มองนั่น
เดี๋ยว
ไอเขียนหรือมันสูงมันต่ำอะไป
ยิ
นั่นน่ะ มันสูงบ่มองนั่นน่ะ
มองโน้นน้อยๆอะนะ
เออน่ะ
โอ้ยกับ <laughs> โอ้ย
ลองเบิ่ง
ไปซื้อเครื่องอัน
ยัง
ไปซื้อกล่องมา
คือกล่องนี้เส
กล่องวัดระดับ ลงทุนลงทุน
โอ้ยระดับสายตาต้องนอนเบิ่งบ่ต้องซื้อกล้องหรอกสายตา
<laughs>
เดี๋ยวขอนอนเบิ่งก่อนนะ
โอ้นี่บ่งานอันอดิเรกนี่ครับ
แม่น พูดระดับมึงนี่
เขาเอิ้นว่าหยังนะคนเช็กระดับบ่
ฮะ นี่แหละระดับนี้มันต้องสูงกันนี่
อ่า
ยังบ่ได้เลยมันเนี่ย
เลื่อนอันนี้เลื่อนขั้นจากขับหกล้อ
แต่ทางคุณสูงแล้วแต่มึงเนี่ยยังบ่ได้ยังบ่ได้ทางคุณก็น้อยๆเสริมน้อยๆ
ไป
เสาเนี่ยฮะ
ไปสั่งคนขับรถไถมา <laughs> นั่นจี
คุณเสาคุณก็ยังบ่ได้เลย
นะครับนี่
เสา
โอ้
แต่มื้อนี้ได้บ่เลยเนี่ยมื้อนี้ได้บ่
เนี่ย นี่ เศร้าดราม่าครับอันงานการก่อสร้างเบิ่งครับนี่ นี่อาชีพใหม่อะเนาะ
เนี่ย อาชีพนอนเบิ่งระดับครับใครอยากเป็นนะ
โอ้ เออแจ๋วแจ๋วว่ะ
แม่น อาชีพเนี่ยมีแต่ไผอยากเป็นมีแต่ไผอยากได้
<laughs> หลายคนว่างานการก่อสร้างครับนี่แหละครับ
บ่สร้างหยังนอนเบิ่งระดับเบิดมื้อเนาะ
เว้ยนี่เนาะงานใหม่เนาะโอ้เขาบ่ฮู้เนาะ
เบิ่ง ไอ้ต้องนอนเบิ่งจังซี่แหละนอนเบิ่งให้เขา กว่าสิได้
งานงาน
ปวดหัวคือกันเด้
งานไว้เฮ็ดซุมื้องานนี่ต้องมาเฮ็ดช่วงเก็บงานน่ะเนาะ
แม่นช่วง
ช่วงสิเสร็จ
4 โมงใกล้จะ5 โมงอะจะมานอนเบิ่ง
อ๋อ
จะมานอนเบิ่งระดับนะ
<laughs> อ๋อ
ว่ามันได้หรือยัง
แล้วก็
มันยังบ่ได้ก็ให้เพิ่นเสริมอีกจักหน่อยก็ได้แล้ว
นี่
อีหลีเด้ ยังคิดบ่ออกเลย
เอาสี่ประตูดิ
ฮะ
สี่ประตูดิ
อยู่บ้าน
โอ้ว่าจะเป็นไออยู่บ่เลยลองขี่เข้าไป โอ้กินฝุ่นสุดทาง
ฮะ
กินฝุ่นสุดทาง
กินฝุ่น
เออ
อิหยังคือว่ากินฝุ่น
โอ้ขี่ตามดากรถหกล้อ
เราคิดตามยังกูเซ็งไป เอามึงไปไหน อู้มาแค่นี้นะ มาแค่นี้มึงมาทำไม
ไปล่มอันนั้นรถเสียเมมดู
เออ
รถ
อย่าหาทำ
สรุปรถผู้ใดนี่ รถไอ้แซกหรือว่ารถเสียเมมนี่
เฮ้ย แซ็กแสนดีเห็นไหมนะ
อ๋ออ๋อคือว่าเป็นแซกคุมซื้อ
เนี่ยมันสายคนนอนสุดได้วะ
โอ้ยจังซี่อะสูตรนี่แหละ
สุดได้เนี่ย
ข้าวหลามนะสาวข้าวหลามสั่งหยุดอีกแล้วบ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
รามไปโถ ฮะ
บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว
ไป
โอ้
ไปไหนไปโรงเรียน
หยุดฮอดวันที่15เลย
คือว่าจังสันเลย
เอาโรงเรียนสั่งปิดเพิ่มนะ
สั่งปิดเลื่อนไปอีก
แม่น
หยุดทุกคนเลยมันเหรอ
แม่นเอาน้องอายบ่ได้เออน้องอายบ่ได้บอกนะ
มันจะบอกยังไงบ่ได้ไปเรียนไปเลย
อ๋อ
ละโรงเรียนบ่ได้สอนเลยนอน นอนเบิ่งระดับนี่ ยากคือกันเด้พี่น้อง
นั่นเนาะ เงินได้บ่ได้อยู่ที่นั่นนี่เนาะอาชีพ
เงินจะได้บ่ได้นี่อยู่ที่ไอซองระดับ
งาน อืม
ระดับบ่ได้จังไดก็บ่ได้เงิน ต้องมีคนนอนซองระดับเลยมีอาชีพนี้ดีเลย
อาชีพนี่ยิ่งใหญ่สุดแล้วเนาะ
แม่น เดี๋ยวจะส่งสัญญาณไปให้ทางคุณเห็นเนาะทางคุณก็จะมาเร่งกันเนาะ
นี่ อืมเนี่ยนะ
ทางคุณจะเป็นหน่วยแบบ เร่งตรง
เนี่ยนะ
ไอ้จะแบบนอน
ชี้อ่ะ
เช็คระยะ นอนเช็คระดับว่ามันสูงไหม
โอ้
ทางคุณก็
ด่วน
เบิ่งคือกันทางคุณก็เบิ่งคือกัน
เร่งเร่งเร่งเขาเร่งไงเนาะ
แต่ทางคุณจะตากแดดแน่
เอานั่งแนวมาก็ฮู้แล้วว่าบางไหนตามบ่ตามเลย
โอ้ละเนาะ นี่ตรงเนี้ยต่ำอยู่ตรงนี้ยังต่ำอยู่
นี่ครับ แล้วบ่มื้อนี้ ไปไหนต่อมื้ออื่น
นี่แหละวางโทนเลย
แมคโครมานี่นะ
น่าจะ
แล้วก็ไปไสอีก
เอออดีตมาลงนี่แหละ
ลงไหน ยังถมสูงกว่านี้อีกนะ
ลงหม่องท้อ
อ๋อ จักมื้อ
มัน ครึ่งเดือนอ่ะ
อยู่นี่นะ เอาต้องมาถมหม้องนี้อีกเพิ่มอีกติ
งานทมขึ้นประมาณนี้
โอ้ถมเฮ็ดหยังเขาสิไปเฮ็ดหยังนี่
<laughs> เฮ็ดสนามฟุตบอลยังวะ
ยี่
<laughs>
<laughs> เตะบอลออกอันนอกสนามสิบ่แล่นกลางเก็บกลางถนนติ
แม่น ปวดหัวว่ะ ต้องนอนคำนวณอีกโอ้
โอ้ เรื่องคำนวณตังค์บ่มีใช้
คำนวณระดับ
<laughs>
คำนวณต่างว่าไม่ใส่คำนวณระดับเลยเนี่ย ยังคิดว่าออกเลยว่าต้องใส่สูตรใดเนี่ย มันจะเสมอ
จบมาก็ x y แล้ว
โอ้ย
โอ้สูตรหาค่า x ค่า y เด้อเรียนมาต้องใส่คุ้มนะ
มันไอสูตรนี้ต้องใส่พีทาโกรัสเนี่ย
<laughs> อันนี้เขามอบงานไม้ให้ใหญ่ครับ
แม่นครับ
ยิ่งใหญ่แห้งโอ้อาชีพใหม่เศร้าดราม่าเดี๋ยวเลยครับว่างานการบ่สร้าง
แม่นผมก็เฮ็ดได้อยู่นี่
นะครับต้องมาเบิ่งคลิปนี้ครับนี่
เออ ใครว่าผมเป็นงานโอกาสบ่เฮ็ดผมก็นอนเบิ่งระดับซุมื้อเลยครับเมื่อวานผมก็มานอนเบิ่งบ่เชื่อถามริวเบิ่ง
<laughs>
แม่นบ่
โอ้ย
แม่นบ่ริว
แม่นแม่น
เออเมื่อวานอ้ายก็นอนเบิ่งระดับ เมื่อยเลยครับใส่หัวเนี่ยใส่หัวมันเมื่อยไงเมื่อย เมื่อยดิ
ถ้าบ่อยากใส่หัวก็พู้นนะครับขับรถดำครับ
แล้วเราก็ใส่หัวกัน
เอ๊ะ
ได้เนี่ยมันแบบต้องคำนวณไง
เห็นบ่
ต้องคำนวณ
นี่ถ้าคำนวณผิดนี่รถคนขับรถดำก็บ่ได้ตังค์อีกแม่นบ่
เจ๊งเลยเจ๊งเลยคำนวณผิดนี่เจ๊งเลยเจ๊งบริษัทเลย ต้องคำนวณเลยสิ
มีสิทธิ์ได้ขายรถดำรถแมคโครทิ้ง <laughs> จริง
แต่คำนวณมาถึงนี่เจ๊งบริษัทเลยดิ เสียหายหลายแสนเลยเลย เบิ่งแล้วคุณก็คุ้มเลยเนาะ
แม่น
นั่ง สิได้กำไรบ่วะ เออจะมาคำนวณมันสิได้กำไรบ่วะ กำลังปวดหัวกันได้อยู่เลย
แม่นบ่
กำลังนั่งคอยกันนะ
เพราะว่าอั่น
แซมนอนอย่างเดียว
ตะตุง อั่นเสี่ยตุงคือยอมให้แซมมาคำนวณ